วิธีการคือในการเล่นพาสามพาสามเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆต้องระวังไว้ก่อนเลยผมเคยมีประสบการณ์ครับเล่นแล้วมีคู่แล้วคู่ผมเป็นมือใหม่พอคู่ผมไม่มือใหม่เนี่ยผมตีไปตู้มเนี่ยพาสามร้อยห้าสิบสองหลาเนี่ยปรากฏว่าไงฮะผมเหลือเลยกริปมาหน่อยนะครับรอยิงเบอร์ดี้แต่เพื่อนผมเนี่ยนะครับก็คือที่มาคู่ด้วยมันเป็นนักกอล์ฟมือใหม่แล้วมาเป็นหางผมผมเป็นหัวปรากฏว่าไงฮะมันตีหนึ่งไปตุ้มตกน้ำหนึ่งขึ้นสามสามขึ้นห้าห้าขึ้นเจ็ดเจ็ดขึ้นเก้าเก้าขึ้นสิบเอ็ดสิบเอ็ดขึ้นสิบสามสิบสามขึ้นสิบห้าสิบห้าขึ้นสิบเจ็ดปรากฏว่าทุกคนมาลงมติกันแล้วนะครับคู่อื่นก็มาลงมติกันว่าให้จบที่สิบแปด อ่ะให้จบที่สิบแปดเห็นไหมฮะมือใหม่หรือมือ amateur ทั่วไปนะครับต้องดูด้วยว่าความเหมาะสมเนี่ยในการเล่นแบบไหนเฮ้ยเราเห็นอยู่ข้างหน้ามันมีน้ำอยู่ว่าทางขวาแม่งมีทรายล้อมรอบกรีนเลยนะครับมันเป็นพาสามที่ไม่ได้ไกลมากโอกาสที่มันจะยั่วยวนให้เราตี one on เนี่ยมันก็มีนั้นวิธีการก็คืออะไรฮะถ้าเราตีปุ๊บเนี่ยโอกาสพลาดตกทรายตกน้ำมันมีเสียหายย่อยยับถึงออกแปดออกเก้าออกสิบในพาสามวิธีการก็คืออะไรฮะให้ตีไปตุ้มปุ๊บนะครับเรามองเป้าหมายไว้เลย ตีว่าเฮ้ยตีไปหาแผ่นดินใหญ่พูดง่ายๆการเล่นพาสามเนี่ยตีไปหาแผ่นดินใหญ่ไว้ก่อนนะครับเมื่อเจอแผ่นดินใหญ่ปุ๊บตีแผ่นดินใหญ่ก่อนหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยค่อยหาวิธีการเล่นช็อตที่เราถนัดขึ้นไป on อีกทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคาะด้วยไฮบริดหรือเคาะด้วยเหล็กยาวนะครับหรือจะเป็นการชิปขึ้นไปก็สุดแล้วแต่นะครับไปลองดูนะครับ